นอนกลางคืนบางทีมันปวดเข่าเนี่ยมันปวดแบบทรมานนะ เดินแทบไม่ได้เลยค่ะหมดสภาพจริงๆเลยต้องใช้ไม้เท้า ชื่อศศนันท์ยงสมิทนะคะ ปีนี้อายุ 62 ปีค่ะ มาด้วยอาการปวดหลัง ลงร้าวลงไปที่ขาที่เข่านี่ระบม เดินแทบไม่ได้เลยค่ะ ลุกนั่งอะไรไม่ได้เลย ต้องใช้ไม้เท้า ฉีดทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ฉีด 2 บริเวณคือที่บริเวณหลังที่เจ็บปวดอยู่ แล้วก็ที่ข้อเข่าทั้งสองข้างค่ะ ก็ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เนี่ยรู้สึกปาฏิหาริย์เลย ครั้งที่ 3 เนี่ยมันแบบเบาไปเกิน 70-80% เลย วิธีแบบนี้มันช่วยเราได้ดี อย่ารอช้าเลยค่ะ อย่ารอให้เป็นมาก อย่ารอให้แบบทุกข์ทรมานเลยมาเถอะ เพราะการปวดเนี่ยมันทรมานจริงๆ
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม